แต่ทำไมลงรูปปื้มไม่ได้เนี่ยปื้มไม่เข้าใจ
เอา
ลงรถไปเลย
ไม่ลง
แล้วนั่งอยู่อย่างนี้นะอย่าลงนะ พี่แมนเขาไม่ชอบลงรูปปื้มในโซเชียลปื้มไม่รู้เขากักอะไรหรือเปล่าแต่ปื้มต้องไปถามแล้วคือแบบสาวก็แซวบ่อยมาก พี่แมนปื้มถามตรงๆทำไมพี่แมนไม่ค่อยชอบลงรูปปื้มในโซเชียลเลย
มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของพี่ลูกจะทำไมอ่ะ
แล้วพื้นที่ส่วนตัวพี่มีปื้มอยู่ในนั้นบ้างไม่ได้หรอ
คนเราถ้าเชื่อใจกันก็ไม่มีอะไร
ไม่เกี่ยวกับเชื่อใจแล้วพี่ยิ่งชอบแบบไปแซวๆสาวๆเรื่องนั้นปื้มก็ไม่เคยว่า แต่ทำไมลงรูปปื้มไม่ได้เนี่ยปื้มไม่เข้าใจ
เอา เดี๋ยวดิเป็นอะไรเนี่ยวันนี้เมนมาหรือเปล่าเนี่ยเป็นไรไฮโซปื้มหืม กลิ่นเหม็นอับอะไรเนี่ยปื้ม
พี่แมนอย่ามาเปลี่ยนเรื่อง
นี่เธอลืมถุงเท้าไว้ข้างในรถเหรอ
เออใช่เมื่อคืนมันเปียกน้องก็เลยถอดทิ้ง
เธอเอาถุงเท้าเหม็นอับมาทิ้งไว้ในรถได้ไง
แล้วเรื่องของปื้มเมื่อกี้พี่ยังไม่เห็นเคลียร์เลย
เธอเคลียร์เรื่องถุงเท้าให้ฉันให้ได้ก่อนแล้วฉันถึงจะเคลียร์เรื่องนั้นให้จบ
เออแล้วถ้าปื้มเคลียร์เรื่องกินแล้วพี่แมนต้องเคลียร์กับปื้มนะ
ได้
ลงรถไปเลยเดี๋ยวปื้มมาเคลียร์เรื่องกลิ่นให้ก่อนค่ะจะได้คอนเทนต์ด้วยคลิปนี้ปื้มว่าตัวนี้ใครที่แบบใช้ชีวิตในรถเยอะๆเหมาะมากชอบถอดถุงเท้าในรถเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถกินอาหารในรถคือต้องมีติดนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องค่ะ แล้วก็เปิดแอร์นะทุกคน ตัวนี้ค่ะเราสตาร์ทรถเปิดแอร์แล้วก็ฉีดทิ้งไว้ห้านาทีค่ะแล้วกลิ่นข้างในก็จะหายไปเหมือนลืมไปเลยว่าข้างในรถเราเคยมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับกลิ่นอะไรมาก่อนนะคะ อันนี้ anti bacteria ได้ด้วยนะคะ
อือหือกลิ่นหอมชื่นใจฟุ้งออกมาเลยมันไม่เหมือนกลิ่นเดิมเลยอ่ะตัวนี้คือกลิ่น
ไม่ตัวตัวนี้
มันหอมแบบอีก feeling หนึ่งอ่ะ
ตัวนี้เป็นกลิ่นใหม่ค่ะกลิ่น Cedar Cologne นะคะถ้าใครสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยเดี๋ยวปื้มปักตะกร้าไว้ให้ค่ะกลิ่นนี้ก็หอมมากๆค่ะทุกคน
เออมันก็หอมไม่แพ้สีชมพูเลยนะ
ใช่หอมมากไม่พี่แมนไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องตกลงจะเอาไง
เอาไงอ่ะกลับไปคุยกันที่บ้านไหม
ไม่
อ่ะเดี๋ยวพี่ลงรูปให้เลยอ่ะ
ลงเลยตอนนี้
ตอนนี้เลยเหรอ อ่ะอ่ะอยู่ถ่ายคลิปก่อนลงรูปแล้ว
เอารูปที่ปื้มสวยๆนะ
เออรู้แล้วพูดอยู่นั่นแหละหยุดถ่ายก่อนดิ